Out here, I'm judge, jury, and executioner.
โอเคครับสวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Paladins กันอีกครั้ง แล้ววันนี้เรากูทุยพูดชัดๆสิเว้ยวันนี้เราอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า KINESSA นะครับ หรือแม่หญิง sniper ของเรานั่นเอง สาวอีกคนหนึ่งที่โหดเข้าขั้นเลยนะ เกมนี้ทำไมตัวละคร หญิงมันโหด
The battle is about to begin.
วะ ไม่เข้าใจ KF เป็นการ warp
I'll be seeing you soon.
ปึ๊บโอเค ส่วน Q นี่เป็นการแปะระเบิดดึงดูดใช่ไหมระเบิดนี้จะดึงข้าศึกให้อยู่นิ่งๆ แต่ทำไมต้องมาเจอแบบหิมะด้วย
5,
ไม่เข้าใจจิม
4, 3, 2, 1. And so it begins.
นะระเบิดที่โยนเมื่อกี้จะช่วยทำให้ข้าศึก slow life นะครับ ผมคิดว่าหลายๆท่านน่าจะรู้แล้วแหละ โอเคครับ เราจะขึ้นไปประจำการที่ชั้นบน จากนั้นก็โยนลูกนี้ออกไป
First blood.
โยนระเบิดออกไป
I brought you a present.
บั๊กโอเคโยนระเบิดไปตรงนี้ดีกว่า ช่วงนี้
Keep up.
ไม่ได้กินเลยว่ะ <laughs> โอเคผมจะเล็งในถ้ำรอแล้วกัน นี่ตรงนี้มี damage แรงมากครับสังเกตได้เลย
Bye. Escort the payload.
โอเค รถไฟมาแล้วเราก็ไปกันดีกว่า โอ้โซลาเค
Watch your step.
โยน slow life ไปก่อนเลย
Enemies are firing on me. Like this.
ใครก็สาบไปก่อน
Do you know who you're messing with?
ไกลโยนระเบิดที่บ้านนั่นจะว่าไปก็ไม่ได้ซื้อของเลย
Locked and loaded.
เอาอีกแล้วนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ลืมซื้อของนะโค sniper นี่ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับสำหรับ KINESSA ผมจะเรียกเขาว่า KINESSA แล้วกัน KINESSA นะครับ เอ้า
Lucky shot.
จะวาร์ปทำไม
I'll remember this.
คือ sniper นี่มันจะเป็นเหยื่อตลอดเลยเหรอ KINESSA นี่ก็ต้องบอกเลยว่า มือใหม่แกะกล่องนะหยิบมาเล่นเลย นะครับ เพิ่งรู้ว่ามันจะเป็นเป้ากับบอทได้ง่ายขนาดนี้ คิดเอาอะไรกันนะครับบอทผมยังสู้ไม่ค่อยจะไหวเลย แล้วเป็นคนกูจะรอดแล้วครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
I'll just leave this here.
โยน เหยื่อ slow life ไปก่อนเลย
30 seconds remaining.
เป้านิ่ง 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 F
I'm not splitting the reward.
วาร์ป
15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Try and run.
3, 2, 1.
You know who you're messing with?
Overtime.
โคตรจะไม่แม่น
Watch your step. Not yet.
ไม่ค่อยจะทำประโยชน์ให้ทีมเลย โอเค โดนละ เอ้า โดน อ๋อ ไอ้เจ้าสกายเอาไปนะ หมดตังเลย อัปเกรดทีเดียว มาอยู่ไกลรถไง เป็นงี้แหละ นะ โอ้โห ไอ้สองคนนี้ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเว้ย
Point spawning in 15 seconds.
ดูท่าหน่อย นี่ ชูนิ้วโป้งให้เลย
5, 4, 3, 2,
Kick the tires, light the fires.
ขอโทษหลายเข้า ใครวะ เพียบไป ขี่ม้า จ้ะ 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 โยนก่อนเลยอ่ะ ปาบ อุ๊ย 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 โอเค หนีมาทัน โอเค ย้ายจุด
I'll just leave this here.
เปียง เปียง เปียง
Delivery.
ไม่ได้แอมเลย
Escort the payload.
Is that all you got? Oh, lucky shot.
กระดูกจากกู ล่องหนยังเหนือจากกู
Remember this.
มันเลงเราอย่างเดียวจริงๆเว้ยเฮ้ย sniper นี่เล่นไม่เป็นเลยนะ เคซี่นี่พอว่านะแต่ KINESSA ของเราเนี่ย
Time to take charge.
มันมีหินแล้วนี่ว่า ร่างปลอมมันจริงเยอะ
Do you know who you're messing with?
แต่ร่างจริงก็ต้องอยู่ในหมู่นี้แหละ ดักซุ่มเลย ปัง
Help me.
โอเค
Watch your step.
30 seconds remaining.
I'll just leave this here.
Time to take charge.
15 seconds remaining. 10, enemy killing 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Is that all you got?
3, 2, 1.
อุ้ย
Oh, lucky shot.
5, 4, 3.
ไม่ได้มองรถด้วยต้องขอโทษจิมจิม
Top of the line.
พยายามจะเก็บค่าศึกให้ได้มากที่สุดไง โอเคแค่แคปตอนนี้ก็ชนะแล้วแหละนะ
Point spawning in 15 seconds.
เสียงตัวอะไรวะ อ๋อ เป็น เสียงสกินไอ้นี่เหรอ
5, 4, 3, 2, 1.
โอเค รอบนี้เราขึ้นชั้นบนแล้วกัน โยน โยน
Do you know who you're messing with? I'll remember this.
เอ้า โดนอะไรวะ ครับโอ้โหมาหมดเลย
Kick the tires, light the
เปลี่ยนเลย นี่หว่า
Always up for a ride.
fires.
ตัวละครเรายังบ่นเลยนะครับ เกมเศรษฐีนี่มากันเป็นกระบุง
Wicked buff.
โอเคสกัดมาแค่ตรงนู้นก็พอ
Victory.
Now to cash in some bounty.
ชนะนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าฝีมือผมในการเล่น เคลเซีย แคนาเซียเนี่ย มันพอๆกับแคมตาเซียเนาะ เคเนซี่นะ เคเนซี่แล้วกัน เคนเนซี่นะครับ ก็ นะเล่นไม่เก่งจริง ตัวนี้ งงมากนะครับ นะเพราะว่าก็แกะกล่องนะไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบนะครับ ก็เล่นผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะ สามารถติชมได้นะครับ ถ้าท่านชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็ ถ้าท่านอยากให้คนอื่นรับรู้ว่ามีมโหรสพแบบนี้เกิดขึ้นก็กดแชร์เลยนะครับ แล้วก็หากท่าน สนใจผลงานของผมนะครับและอยากดูก็กด Subscribe ไปเลย นะ มีผลงานใหม่ๆออกมาแน่นอนนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันเพียงเท่านี้นะครับ See you again นั่นแหละนะ <laughs> ทำไมต้องนั่นแหละวะ ใช่หรอกรอดนตรีจบ